ขี้โมสวัสดีค่ะเมญ่าค่ะ
ได้ค่ะ
วันนี้เราทำอะไรกันอีกคะเต้ย
เราก็มาถ่ายคลิปกัน
ถ่ายคลิปเล่นๆอีกแล้ว ทุกคนจำคลิปนั้นได้ไหมคลิปที่แล้วที่มังกรกับเมย์เฮ้ยมัง คลิปแรกที่เมญ่ากับเต้ยลงคลิปแรก คลิปนี้นั่นเองอยู่ด้วยขี้โมสวัสดีค่ะเมญ่าค่ะ
สวัสดีค่ะเต้ยค่ะ
วันนี้เราทำอะไรกันคะนั่นแหละทุกคนคลิปนั้นแหละมันหายไปแล้ว YouTube ลบของเมญ่าไป แต่ขอบคุณคลิปนั้นมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามีผู้ติดตามเข้ามาด้วย
ใช่ค่ะใครไม่รู้นะ
ใครไม่รู้แต่ว่าขอบคุณมากๆเลย ไม่คิดว่าจะมีผู้ติดตามด้วยซ้ำแล้วทำอะไรต่อ
ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกัน
ขออนุญาตโฟกัสข้างหลังได้ปะ
โฟกัสข้างหลังอ่า
ขออนุญาตโฟกัสข้างหลังเห็นหัวเมื่อกี้แบบแบบ
แล้วตอนนี้เรากำลังจะไปเรียนอะไรคะเต้ย
ตอนนี้เราก็จะไปเรียนการงาน
เรียนการงานนะคะ
ยังไม่ได้เรียน
อ้าว
อยากจะเรียน
ครูครูครูโฮมรูมอยู่ยังไม่ได้ไปเลย
ใช่
ทำไมแสงมันแบบ
เนี่ยแสงมาจากไหน
มีมีตรงส่วนไหนที่มีปัญหาอีกลูก
แค่แสง
อ่าเดี๋ยวก่อนลูกใจเย็นนะนี่ทีวีก่อนลูกแป๊บนึง
เราทำอะไรต่อ ยังถามตัวเองเลยทำอะไรต่อ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้นะคะเมญ่านะคะก็จะพาทุกคนไปเรียนวิชาการงานอาชีพด้วยกันนะคะ เดี๋ยวก็จะเดินไปที่กันเลย อยู่ที่ห้องการงานอาชีพนะคะ แล้วมาทำอะไรกันคะเต้ย
มาเรียนค่ะเรามาเรียน
อ๋อ
แต่ว่าไฟก็สว่างเหมือนในห้องเหมือนเดิมหนึ่งสอง
ใช่เหมือนเดิมเป๊ะ หนึ่งสองสามด้วยค่ะตรงหัวฉัน
หัววางเมื่อกี้ไม่เห็น
พัดลมอีกหนึ่งอันนี่
แต่ไม่เปิด เปิดแต่มันิ
เป ด
มันเปิดแต่มันไม่โดนเราอะ
มันไม่ตาย
ไม่ได้
แล้วทำไมเราเงียบกันนะคะทุกคน
ไปดีไปนั่ง
ทุกคนอะไรอยู่อยู่สองคน
ไม่อยู่แล้ว
ผีปะนี่ ทุกคน
เรา
ทุกคนอยากกลับไปดูคลิปเดิมไหมคลิปแรกอ่ะทุกคน ถ้าทุกคนอยากให้คลิปแรกมันกลับมาคอมเมนต์นะ เดี๋ยวเมย์จะเปิดคอมเมนต์
บอกองศาทำไม
แล้วเดี๋ยวเมย์จะอัปโหลดคลิปใหม่ออกมา
บอกอะไร บอกอะไร
อัปโหลด อัปโหลดใหม่
ทำไมเธอถึงรู้
ให้มันออกมาเหมือนเดิม บอกเลยถ้ามันลบอีกนะเมย่าจะ
เพื่อนคนไหน
ไม่บอก
กรีด
ฉันไม่ได้บอก
กรีดจริง ไม่ติงนำ
ฉันไม่ได้บอก ฉันแค่ถาม
โอเคทุกคน ตอนนี้เวลาเท่าไหร่แล้ว
ฉันบอกว่าทำไมถึงไม่ตอบแชท
เท่าไหร่วะหนึ่งยี่สิบโอ้ยคลิปที่แล้วก็หนึ่งยี่สิบสี่
เพื่อน ห้องสิบห้า
อยู่ต่อแล้วกัน อยู่ต่อเลยได้ไหม
ผมก็ตอบอยู่นะครับ
ไว้
อะไร ก็หนูไม่ได้ทักครู
ปิดคลิปแล้วนะ
แล้วทำไม
ขออนุญาตไปเรียนก่อน
ครูบอกว่าอย่าไม่ใช่เหรอ
ยูนิเวิร์ส ขี้เมา บ๊ายบายค่ะ
เอาก็ไม่ได้หัว